สวัสดีค่ะเนาะซาร่ามาอีกแล้ว วันนี้ ซาร่าตั้งใจจะมา ตัด ผักนะคะ เมื่อวานซาร่า ตัด ผักบุ้งกับใบ บางรักนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ผักบุ้งงามงามได้เยอะเลย ได้ประมาณสักโลโลกว่าๆนะ นะ กลุ่มขนาดนั้นนะ ตัดมาแล้วได้โลกว่าๆแล้วก็วันนี้วันนี้ซาร่าจะมาทำน้ำพริกกะปิกินกันนะนะคะ แล้วก็ทำทำน้ำพริกกะปิกินกัน แล้วก็จะไปตัดโซคินี่มาชุบไข่นะ มาชุบไข่ทอดนะคะ แล้วก็ เราก็จะมากินข้าวกันนะ ตอนกลางวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ซาร่าตั้งใจ นะคะ ตั้งใจว่า จะมา ทำความสะอาด อันนี้อยู่หลังบ้านเหมือนเดิมอีกนะ อยู่หลังบ้านเราเนาะ ตั้งใจนะคะ ว่าจะทำความสะอาดบันไดเนี่ย นี่ค่ะ วันนี้ ตั้งใจ นะ ตั้งใจจะทำความสะอาดตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ซาร่าก็จะเอา พวกกระถาง พวกอะไรออกให้หมดเลย นะคะ เพราะว่าสองปีแล้วไม่ได้ล้างล้างบันไดนะ ใช้ใช้น้ำ ความดันสูงนะ ฉีด พวกเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วไง เดี๋ยวซาร่าจะให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็ว่าบันไดเราจะขาวขนาดไหน นะคะ นี่นะ วันนี้ตั้งใจจะทำทางนี้ กับข้างๆบ้านตรงนี้นะ ไม่รู้จะได้ไหม เพราะว่าวันนี้อากาศที่นี่ ยี่สิบนิดๆนะคะ ตอนนี้ยี่สิบนะ คือคือกำลังเปิดเหมือนเราเปิดแอร์ แล้วก็มีลมเย็นๆนะคะ สบายๆค่ะเพื่อนๆ เนาะแล้วก็ จะล้างบันไดนี่ แล้วก็ล้างบันไดข้างบ้านเนาะแล้วส่วนหน้าบ้าน หน้าบ้านเรายาวนะ หน้าบ้านเรายาว ก็จะให้แฟนล้าง เพราะว่าแฟนเขาบอกว่าเขาทำเอง นะคะ ที่บันไดนี่เดี๋ยว อันนี้ก็ทำก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จเนาะ นะคะ เพราะเราเอาของออกแล้วเราก็อยากจะล้างให้มันขาวเนาะ แล้วก็บันไดข้างๆ ตรงข้างๆ หิน หินตรงเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ย รอบบ้านเลยนะ เนี่ยหินตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ย ใช้น้ำฉีดล้างหมดเลยนะ เนี่ยรอบๆ รอบเลย ล้างหมดรอบเลย นะคะ เนี่ย ตรงน้ำตกด้วย นะคะ นี่ตรงน้ำตกด้วยล้างหมดเลยนะ ขอบขอบรอบที่มันเป็นหินเนี่ย นะคะล้างหมด นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยว อาจจะทำคลิป คลิปล้างนะคะแล้วก็คลิปเอ่อ น้ำพริกกะปิ นะคะ คืออาจจะแยกคลิปกันเนาะถ้าเกิดคลิปมันยาวซาร่าไม่อยากให้เพื่อนๆดูคลิปยาวนะมันทีก็ ดูไม่จบคลิปมันก็เบื่อเพื่อนๆนะ ซาร่าเองก็อยากจะทำคลิปให้มันพอดีพอดีดูให้มันจบไม่เบื่อ นะคะแล้วก็ ในบ้านเนี่ยงานบ้านเยอะเนาะเนาะงานบ้านเยอะมาก แล้วก็ต้องทำนู่นทำนี่โอ้ต้นไม้ก็เยอะ นี่เดือนเจ็ดแล้วจะเดือนแปดแล้ว อีกสองเดือนตัดต้นไม้ใหม่อีกแล้วนะ ตัดรอบบ้านเลยแล้ววันเนี้ย ถ้าเกิดนะมีเวลานะ ซาร่าก็จะมาตัดต้น ต้นนี้นะ นี่นะคะ ต้นนี้ นะคะ ต้นนี้นะ มีน้ำนะเนี่ยปีนี้เดี๋ยวเดือน เดือน October ก็เดือนสิบจะตัดทิ้งทั้งสองต้นเลยนะ มีหนามโอ้ยไม่ชอบเลยหนามทั้งนั้นละทั้งต้นเลย เนอะเพื่อนๆไปไปตัดโซคินี่กันไป เอาละค่ะ เรามาตัดโซคินี่กันนะ ลูกใหญ่แล้วจะไปชุบไข่ทอดนะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ เราตัดเลยเนาะ อืมตัดลูกเล็กก่อนลูกนี้ก่อน เดี๋ยวลูกใหญ่เราตัดพรุ่งนี้นะ นี่ นะคะ นี่เราตัดลูกนี้ก่อนพอดีมีตู้เย็นอีกลูกหนึ่งนะ เราตัดแค่ต้นเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำอีกเนาะ ไปไปเดี๋ยวมาทอดกัน ชุบไข่เนาะ นะคะ เอาละค่ะมารดน้ำผักกันนะเพื่อนๆเนาะ รดน้ำผักกัน งามนะจ๊ะงามๆนะ กินกันไม่ทันแล้ว นี่ มาอีก เอาละ มามามารดน้ำกันอีกโอ้ย มาเอาน้ำอีกเรามีน้ำตรงนู้นเนาะ เอาละ มาลดกันอีก อ่ะเดี๋ยวเราไปลดต้นพริกกันเนาะไอ้ต้นมะเขือนะคะ เอาละค่ะโซคินี่นะเราจะมาชุบเอ่ยชุบไข่ทอดนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วซาร่าจะตำน้ำพริกกะปิเนาะนี่นี่นี่เตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ นี่นี่ มะนาวน้ำตาลมีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบนะผงชูรส น้ำตาลปี๊บของเราก็มี นี่น้ำตาลปี๊บของเรานะมาจากเพชรบุรีนะคะ น้ำตาลปี๊บเพชรบุรีนะเป็นอย่างนี้นะเขาจะนิ่มๆนะ นะคะ เอามาจากไทยเนาะจาก เพชรบุรีนะคะไปเราขอทอดนี่กันก่อนนะโซคินี่ชุบแป้งเอ้ยชุบไข่ทอดนะ นี่ไข่ไก่ไข่ไก่สีสวยเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าไข่ของพ่อนะพ่อเขาเลี้ยงพ่อสามีเขาเลี้ยงไก่เนาะ เขามาให้เนาะ สีสวยนะแล้วก็ไข่เป็ดแกก็เอามาให้นะ เรามาทำไข่เค็มกันที่นี่ไข่เค็มไข่เป็ดไม่มีนะ นี่เราทอดแค่นี้ก่อนเนาะพอกินนะมีอีกลูกนึงที่เราตัดมาวันนี้เนาะ นะคะตัดมาวันนี้นี่ อันนี้ลูกเก่าลูกเมื่อวานเราตัดมานะ ไปมาทอดกันเพื่อนๆ อืม เรามีปลาทูทอดด้วยนะปลาทูทอดก็มาจากเมืองไทยนะคะ โอ้ยกระเด็น อืมกระเด็นอย่างมากเลย เดี๋ยวซาร่าขอทอดกันนะเพื่อนๆเนาะ นะคะเดี๋ยวขอทอดกันนะคะ เอาละค่ะมา ทำกระเทียมกันกระเทียมกับพริกเนาะ นะคะ นี่เก็บไว้โรยบ้างเด้อ พริกเนาะ ขอตำก่อนเนาะ ขอตำก่อนนะคะ เอาละค่ะเราทำพริกละเอียดแล้วเนาะอันนี้ก็ใส่ไปเลยน้ำตาลปี๊บผงนัว เนาะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะปินะ กะปิ อืม อืม เดี๋ยวซาร่าขอตำก่อนเนาะ เอาละค่ะ เราก็ทำ จะได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวกับใส่น้ำปลานะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลแล้วนะ นี่ อันนี้ของเราไม่เค็มนะ กะปิเราเอามาจากเกาะกูดนะเราไปเที่ยวเกาะกูดเราก็เอามาเอามาทีซาร่าซื้อ กระปุกละเก้าสิบบาทนะกระปุกใหญ่นะ นะคะเป็นเคยแท้นะ แล้วก็เอามาทีก็ สี่ห้ากระปุกเนาะ เอามาเมืองเอามาเยอรมันสามกระปุก อีกกระปุกหนึ่งก็ให้น้องสะใภ้อีกปุกหนึ่งก็ให้แม่เนาะ แล้วก็ เสร็จแล้ว น้องสะใภ้ก็ให้ตำไปเลย ให้ตำไปอีกเนาะ แล้วก็ไปให้พ่อ หอมหอมเพื่อนๆมะนาวที่นี่นะไม่มีเม็ดน้ำเยอะนะคะ อือไวกระเด็น พริกโรยไปเลยยังไม่รู้นะต้องชิมก่อนนะคะ ให้พริกมันแตกนิดนึง คนนิดนึงน้ำตาลปี๊บอยู่ตูดเนาะ นี่นี่นี่น่ากินไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมหน่อยชิมหน่อย โอ้ยหอม บีบมะนาวไปปุ๊บหอมหอม อืม แต่ถ้าเกิดใครกิน หวานนำนะ อันนี้ได้เลย แต่ซาร่ากินเปรี้ยวนะ ขอใส่น้ำปลาหน่อย นะคะ เอาละค่ะ นี่มะนาวที่นี่เห็นไหม เขาไม่มีเม็ดนะ ไม่มีเม็ดเลย แล้วน้ำดีดี นะคะ ลูกนึงเออสี่ลูก สี่ลูกก็ประมาณสัก ห้าสิบประมาณเนี้ยสี่ลูกห้าลูก ประมาณห้าสิบห้าสิบหกสิบบาทเนาะ ก็ไม่แพงนะ ถ้าเกิดมาคิดเป็นมะนาวบ้านเราตอนแพงๆอ่ะ เนาะ หอมหอมเพื่อนๆ เราไม่มีมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงซาร่าไปทำแกงเขียวหวานหมดละ แล้ว น้ำพริกนี่จะเก็บไว้ด้วย แซ่บๆเลยนี่ แซ่บๆเลยนะคะอืม ชิมชิมชิม ขอเปรี้ยวนิดนึง นิดเดียวเพื่อนๆ เอาละ ล้างจนมือเปื่อย แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึง พอแล้ว เลิศ แค่นี้ก็เลิศแล้วนะคะ นี่ อืม นี่ ปลาทูซาร่ามาจากเมืองไทยนะ นี่ปลาทูซาร่ามาจากเมืองไทยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ซาร่าซื้อมาตัวละหกสิบบาทจากเมืองไทยนะปลาทูหน้าเอ่อหน้าหนาวอ่ะเขาจะมันนะเพื่อนๆแล้วอร่อยโอ้โหมันมากและอร่อยนะ นี่ แต่ละมีไปทีไรมีเจ้าประจำนะเขามาขายถึงหน้าบ้านเนาะ มาขอจับใส่จานก่อนเพื่อนๆมาเสร็จละ เดี๋ยวซาร่าจะตักใส่ขวดนะ เก็บไว้กินนานๆนะคะ เดือนสองเดือนสามเดือน ก็ไม่เสียนะสามเดือนสี่เดือนก็ไม่เสียนะคะ มามาขอจัดใส่จานก่อนนะคะ เอาละค่ะ น้ำพริกกะปิเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ น่ากินไหมเอ่ย อันนี้โซเคนี่ จากสวนเรานะ อันนี้ก็ผัก ผักเอ่อคะน้าเอ้ยไม่ใช่คะน้าสิกงตุ้งก็ของเรา แตงกวาไม่ใช่ มะเขือไม่ใช่ ปลาทูเรามาจากเมืองไทยนะคะ นี่ปลาทูตัวใหญ่เลยมันเลยนะ โอ้ย นี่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 น้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จแล้วนะ แสนอร่อยเลยเพื่อนๆ อร่อยยอมรับว่าอร่อยจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซาร่าเคยเคยมากินข้าวที่บ้านนี้ ใครๆมากินข้าวที่บ้านนี้ ต้องรู้นะว่าบ้านซาร่าทำอาหารอร่อยเนาะ นี่ น้ำพริกกะปิ นี่เราตำใส่ขวดเอาไว้นะคะ ไม่ต้องมาตำบ่อยๆนะ จะกินเราก็ตักใส่ถ้วย มาแบ่งขนาดนี้เราก็กินเนาะ เนาะไม่ต้องมานั่งตำตำทีเดียวก็มีรสชาติ รสชาติเหมือนเดิมนะคะ เนาะ นี่ นี่น่ากินไหมเอ่ยปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะ มันนะปลาทูมันนะเอาจากเมืองไทย ปลาทูนี่มาจากเมืองไทย ถ้าเกิด ปลาทูเนี่ยจะเดือน สิบสองเดือนหนึ่งจะเข้าเดือนสองเนี่ยโอเค ปลาทูเนี่ยจะมันนะคะ แล้วก็จะเนื้อนุ่มอร่อยมัน นุ่มมาก แล้วถ้าเกิดเกินเดือนนั้นน่ะ ก็คือไม่อร่อยแล้วเนาะ ก็อร่อยแต่ไม่อร่อยเหมือนเดือนเดือนที่ซาร่าไปเที่ยวเมืองไทยทุกปีนะ นั้นซาร่าเยอรมันขอฝากทีนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ นี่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 แสนอร่อยนะจ๊ะ โอ้ยแซ่บๆเลย แต่ตอนนี้ซาร่ายังไม่กินนะ ไว้คลิปหน้าซาร่าจะกินนะคะ เพราะว่า คลิปนี้ ซาร่ากินข้าวไปแล้วเนาะกินไปตอนสิบเอ็ดโมงตอนนี้เที่ยงครึ่งเนาะก็เลยไม่กินไม่หิวนะ โอเค นั้นซาร่าขอกลับไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะคะ เนาะกินข้าวกันจ้า กินข้าวกันนะคะ หืมกินข้าวกันนะ หอมหอม โอ้ยอร่อยอร่อยเนาะโอเค เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย